สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ 8587 กินอยู่แบบสไตล์เรานะคะ วันนี้เราจะมากิน เขาเรียกอะไร ตำหน่อไม้ใส่กุ้งสด แล้วก็เนี่ยค่ะ หมึกสายนะคะ และจะมีสะตอนิดหน่อยนะ มาทานกันเลยค่ะ ผักเรามีหลายอย่างเลยนะคะ นี่ลูกกระเจี๊ยบเนาะ อร่อยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สะตอ หมึกสาย ที่นี่เขาเรียกหมึกสายว่าตูโบซึงนะคะ ตูโบซึง มะเขือ บัวรง 你们吃饱了吗？你们吃饱了吗？如果还没有吃，来跟我们吃。กินข้าวกันหรือยังคะ กินกันหรือยัง ถ้ายังไม่กินมาทานด้วยกันค่ะ ความหมายเนาะ เมื่อกี้มีตัวน้อยร้องไห้ค่ะ มาทานกันต่อเลยค่ะ อร่อยค่ะคุณผู้ชม ถูกกว่า เราจะมีแคบหมูนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราทำไว้กินกับแคบหมูค่ะ นะคะ ขอวางที่พื้นได้เนาะ วางที่โต๊ะได้นะคะ อันเบ้อเร่อเบ้อร่าก็มีค่ะ ทานต่อกันเลยค่ะ กรอบมากค่ะแคบหมู ของเราทำเองนะคะ สูตรนี้ เรื่องจริงอ่ะ น้องมาข้าวหมู ข้าวหมู ดูผี แคบหมูที่นี่เรียกจ้าจูผีนะคะ แคบหมูทอด ถาดใหญ่นะคะ ไม่รู้จะทานหมดไหม เด็กๆบอกแบ่งให้นิดนึง เดี๋ยวราดไหม
ไม่ใส่
แคบหมู หนูสวัสดียัง
สวัสดีค่ะ
แคบหมูเตาเหรอ ไหนไปแล้ว
สวัสดีค่ะ แคบหมู
กรอบไหม
กรอบ
กรอบจนฟันสนั่น สั่นสะเทือน หน่อไม้เรียกเต็กซุงนะคะ เต็กซุน เต็กซุน กรอบจริงๆ อ่ะ กรอบแบบชุ่ยๆ แครอทค่ะ ที่นี่เรียกหงลอเปาะนะคะ ไม่รู้มันหงตรงไหนค่ะ ดูเหมือน color orange สีส้มแบบนี้ หงลอเปาะคือ หงคือสีแดงค่ะ แต่นี่มันไม่ใช่สีแดงเนาะ งง
มามีถ้ามันไม่ใช่
นี่เขาเรียกหงลอเปาะ แล้ว ปลายลอเปาะคือ ลอเปาะที่เราเอามาทำคือหัวไชเท้าที่เราเอามาทำต้มจืดอะค่ะ อันนั้น อันนี้เรียกหงลอเปาะคือแครอท
อันนี้ อันนี้เรียกว่า 萝卜叫萝卜罢了也可以，因为这个是 orange 色，也可以叫萝卜罢了嘛。
ลอเปาะปะแหละ
嗯，这么这么。嗯，เอาดอกไม้หน่อย
มันหยด
อ่ะอันนี้
มันหยดจะละ
นิดนึงเผ็ดอ่ะ เผ็ดนิดนึงอ่ะ
ผักกาดขาวลวกค่ะเนี่ย ปลาหมึกหลอดไข่ก็มีค่ะ หามีอยู่ตัวเดียว กรุบกรุบ สูตรทำแค่หมูของเรามีนะคะ สูตรทำแคบหมูของเรานี่รับรองอร่อยค่ะ กรอบแน่นอนใครทำก็กรอบ บางคนบอกว่าทำยังไงแคบหมู บางทีทอดไม่ขึ้น แต่แบบสูตรของเรานี่ ใครทอดก็รับรองพองแน่นอนค่ะ ทำเป็นไม่เป็นก็พองแน่นอนค่ะ กรอบแน่นอน
แรงมาก เห็นไหม
กินไปกินไปเผ็ดแล้วค่ะ เผ็ดมาเรื่อยๆ กรอบสนั่นจอเลยค่ะนี่ สะเทือนโทรศัพท์เลย มีหอมแดงค่ะ หอมหัวใหญ่ อันนี้เป็นของจงกัวนะคะ จงกัวคือจีนแดง สีแบบนี้ค่ะ แบบนี้เราเอามาทำกับข้าวอร่อยมาก หอม จะเป็นอีกหอมหนึ่งค่ะ หอมแขก สีม่วงๆค่ะ สีม่วงจะไม่ค่อยหอม สีนี้จะหอม แล้วก็หวานด้วยค่ะ อันนี้ อันนี้เรียกต้าชง นาซูเกะมามิสะ แมลงวันมาตัวนึง เขาคงได้กลิ่นปักษ์ใต้ กลิ่นสตอ สตอกับน้ำปลาร้า เสียง
เป็นหน่อไม้ธรรมดานะคะ
เผ็ดไหม
เผ็ดอยู่นะคะ
เผ็ดค่ะ เผ็ด ช่างเอง
โอ้ย แมลงวันนี่เดี๋ยวก็ตบให้ไส้แตกเลย แมลงวันชอบมาบินใส่เรา ว้าว ยาวมากเนี่ย ยาวไปนั่นเนี่ย
เดี๋ยวเราขอเหลือไว้นิดนึงให้คนข้างหลังนะคะ เจ๊เขาบอกว่าเขาจะกิน แต่ว่าเขายังไม่ว่างกิน ดูน้องให้ ดูตัวน้อยให้ 苍蝇过来。哎呦，你拿个打苍蝇来去。
ดี
那你不要咬，拿个盘来。
กระเด็นใส่อ่ะ อ่ะ ดูก่อน
กินแค่นี้ใช้เวลานานมากค่ะ ยังไงก็พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะคะ ก็เหลืออีกไม่เยอะค่ะ จะให้เจเจเขาทานเนาะ สำหรับคลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราไม่ได้มาทำกับข้าวนะคะ มาทานให้ดูค่ะ บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า ขอบพระคุณมากๆค่ะ